หยุดนี่คือคลิปของคุณ อู้ ใบแรกกระโดดมาก่อน หยุด อ้าว ใบสองก็มา หยุดดูก่อนนะคะ นี่คลิปนี้เป็นคลิปของคุณนะคะ อ่ะ ห้าใบนะคะ ไพ่วันนี้พลังงานกระโดดเลยนะคะ หยุดนี่คือคลิปของคุณ อ่ะ Devil คุณมีเสน่ห์แรงดึงดูด หรือมีความต้องการ มีคนเราเป็นเรื่องธรรมดา ต้องมีความอยากได้ ความโลภ ความโกรธ ความหลง มีหลายสิ่งหลายอย่างในตัวคุณ หรือคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดได้นะคะ King of Wands ทำงานเก่ง มีความขยันอดทนเป็นผู้นำนะคะ แปดดาบ เจอปัญหานี่ อะไรที่ไม่โอเค คุณก็เดินไปนะคะ ไม่สนใจอะไรเลยนะคะ นี่คือตัวของคุณ โอ้ คลิปนี้เป็นของคุณนะคะ สี่ไม้เท้า แปลว่าคุณเป็นคนที่รักตัวเองแล้วนะคะ มีความมั่นคงในด้านอสังหาหรือที่อยู่อาศัย ความมั่นคงในชีวิต เป็นการงาน ไพ่ King of Wands สี่ไม้เท้า หนึ่งไม้เท้านะคะ คนที่หยุดดูคลิปนี้ คุณจะมั่นคงด้านการงาน มีทรัพย์สมบัติอสังหาที่ดินของชิ้นใหญ่นะคะ มาจากแรงดึงดูดหรือความสามารถของคุณนะคะ โอ้โห ใต้สำรับเป็น Wheel of Fortune มันเป็นโชคชะตาของคุณนะคะ ที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ไม่สามารถฝืนชะตาลิขิตนี้ไปได้ ใครผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดรับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆไปได้เลยนะคะ